กล้องวงจรปิดหลอดไฟเนี่ยตัวกล่องแพ็กเกจมันจะประมาณนี้นะ ซึ่งตัวกล่องเองเนี่ยก็มีรายละเอียดที่เขาอยากจะโม้เอาไว้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยที่อยากจะให้ดูคือเขาเขียนว่าเหล่าไฟ iCam 365 5 ล้านพิกเซล ถ้าดูตัวเลขดีๆนะครับ ข้างกล่องเขียนว่า 5 ล้านพิกเซล หน้าปกใน Lazada เขียนว่าอะไรครับ อ่ะ เปิดให้ดูแบบนี้ หน้าปกเขียนว่า Full HD 4 ล้านพิกเซล แต่เมื่อคุณเลื่อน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 เขาบอกว่ารุ่นนี้มีความละเอียดเหลือเพียงแค่ 2 ล้านพิกเซล ข้างกล่องเขียนอย่างหนึ่งหน้าปกเขียนอย่างหนึ่งรายละเอียดเขียนอย่างหนึ่งตัวกล่องเนี่ยบอกได้เลยครับใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ ด้านในจะมีอะไรบ้าง หลักๆก็คือเป็นตัวฐานกล้อง ถามว่าเขาให้มาทำไม ให้มาสำหรับคนที่ยังไม่มีโคมไฟเลยแม้แต่อันเดียว และต้องการจะทำไอ้ฐานขั้ว E27 เนี่ยมาเพิ่มอีกอันหนึ่งใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่คอนเซปต์ของคลิปนี้คืออะไรครับ คุณจะติดกล้องวงจรปิดในบ้าน โดยที่ไม่ต้องลากสายไฟ โดยที่ไม่ต้องเจาะผนัง โดยการเลือกใช้ขั้วหลอดไฟที่มีอยู่แล้ว สิ่งถัดมาคือพระเอกครับ พระเอกในที่นี้คือเป็นหลอดไฟอันหนึงเนี่ยแหละ แต่มันไม่สามารถทดแทนหลอดไฟได้ 100% นะครับ เพราะว่าหลักๆใจความมันคือกล้องวงจรปิด ด้านหน้าตัวกล้องเนี่ยก็จะมีเป็นไฟ LED สีขาวส่องสว่างได้ แต่อาจจะไม่สว่างมากนะครับ ส่องได้ประมาณหนึ่งแล้วก็จะมี IR ที่เป็นอินฟราเรดในการแบบว่าถ่ายภาพตอนกลางคืนแล้วยังมองเห็นรายละเอียดได้ ด้านหลังครับมีรูสำหรับใส่ micro SD card นะครับอ่ะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เราก็ใส่ได้ง่ายๆครับ แต่ตัวกล้องนี้จะไม่กันน้ำนะครับ มันไม่ใช่รุ่นที่สามารถทนแดดทนฝนได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปติดตั้งต้องอยู่ในตัวบ้าน อยู่ในที่ที่มันไม่ชื้น ไม่เปียก เอาเป็นว่าประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังตัวกล้องครับ มีเป็นลำโพงมาให้ ตัวใหญ่ประมาณหนึ่งและเสียงดังจริงๆ
ฮัลโหลทดสอบ1 2 3ฮัลโหลทดสอบ1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ1 2
สิ่งสุดท้ายคือคู่มือครับคุณผู้ชม เฮ้ย อันนี้ผมกำลังสงสัยมากเลยนะครับว่าไอตัวแบรนด์เนี้ยเหล่าไฟหรือว่าแอป iCam 365 เอยเนี่ย ตกลงแล้วเขาเป็นแบรนด์จีนหรือเขาเป็นแบรนด์คนไทย เพราะว่าปกติผมไม่ค่อยเจอนะครับว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจะเป็นคู่มือภาษาไทย ในที่นี้ให้เป็นภาษาไทยมาเลยครับ อ่านง่ายเข้าใจง่าย คุณใส่หลอดใหม่ที่เป็นกล้องวงจรปิดเข้าไป จะเห็นว่าอะไรครับขั้วที่เราเลือกใช้เป็นขั้วแบบ E27 ซึ่งมันเป็นขั้วหลอดไฟมาตรฐานในบ้านของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นขั้วที่เล็กกว่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหลอดไฟแบบตกแต่ง เช่นแขวนตามเสาห้อยตามเพดานอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้เป็นหลอดทั่วไปมากๆ เมื่อเริ่มต้นมาเนี่ยมันก็จะมีไฟส่องสว่างออกมาแบบนี้หน่อยเพื่อเป็นการบอกว่ากำลังรอเชื่อมต่อนะ จะต่อ Wi-Fi จะต่อโน่นนี่นั่น หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณลิงก์ไฟไว้เรียบร้อยกับแอปแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยทันทีนะครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆว่าเราจะต้องทำยังไงให้ง่ายที่สุดก็คือ เมื่อเราจ่ายกระแสไฟเข้าไปที่ตัวโคมแล้วนะ คราวนี้เราเปิดแอปครับ แอปชื่อว่า iCam 365 จะสังเกตว่าอะไรครับ มือถือผมเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นบล็อกเกอร์ IT ที่น่าจะได้ลองกล้องวงจรปิดมาแทบทุกค่ายแล้วอะเนี่ยมีตั้งแต่ Tapo EZVIZ มีอะไรอีก i4 Watashi จนมาถึงอะไรครับ iCam 365 อันใหม่ที่ผมได้ติดตั้งเข้าไป เมื่อคุณเปิดแอปเข้ามาเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องสร้างบัญชีก่อน ก็คือล็อกอินเข้าไปก่อน เพื่อยืนยันว่ากล้องตัวนี้จะลิงก์เข้ากับ ID ของเรา และจะมีกล้องกี่ตัวมันก็เรื่องของคุณนะครับ คราวนี้เมื่อคุณมีบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณกดบวกเพื่อจะเพิ่มอุปกรณ์ พอเรากดเพิ่มอุปกรณ์เนี่ยวิธีเดิมๆของตัวแอป คือเขาต้องการจะให้สแกน QR code เราใช้วิธีการกดคำว่าเพิ่มตามประเภทครับ แล้วตามด้วยกล้องวงจรปิด แล้วให้เขาค้นหาด้วยคำว่ากล้อง Wi-Fi แล้วก็กดคำว่าเพิ่มด่วนครับ ทีนี้เนี่ยตัวแอปจะทำการค้นหาอุปกรณ์ใกล้เคียง โดยการใช้ Wi-Fi ในบ้านของเราเนี่ยแหละ ค้นหาว่ามันมีอุปกรณ์ไหนที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรเลย แล้วทีนี้ตัวอุปกรณ์ก็จะเด้งชื่อขึ้นมา แล้วเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อหากันได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนในการจะเชื่อมต่อหากันเนี่ยตัวกล้องจะส่งเสียงออกมา แค่ขั้นตอนนี้เท่านั้น หลังจากนั้นตัวกล้องมันจะไม่พูดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเน็ตหลุดไฟดับมันก็จะไม่พูดแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่กลัวว่าบางทีมันอาจจะลั่นพูดออกมาทำให้คนข้างบ้านเขารำคาญหรือตกใจได้ ไปงัดลำโพงที่อยู่ด้านในออกได้แล้วแต่คุณเลย คราวนี้มาดูที่ตัวแอปพลิเคชันครับ ตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยอย่างที่ผมทำให้ดูตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว 2 กล้อง กล้องตัวที่ผมเพิ่งเปิดให้ดูเมื่อกี้มันกลับหัวอยู่ ไม่แปลกครับ เพราะว่าปกติแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาไม่ได้ติดกับหัวแบบนี้นะแบบนี้เขาเรียกว่าติดกับหัว ซึ่งจริงๆแล้วกล้องต้องอยู่ในแนวประมาณนี้ อันนี้คือหลอดไฟโคมไฟแบบที่เราเห็นกันนะครับ คือขั้วต้องอยู่ด้านบน เอาเป็นว่าปลั๊กหลุด <laughs> เอาเป็นว่าปลั๊กหลุด แป๊บนึงคราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อแพ็กเกจเสริมก็คือ Super AI นะครับ ผมได้ทำการทดลองในการจ่ายเงินจริงๆให้คุณดูเลย พอจ่ายเสร็จครับ ระบบบอกว่าให้รอประมาณสัก 5 นาที ถึงจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้เราก็นั่งรอไปครับ รอแล้วรอเล่า เอ๊ะทำไมฟีเจอร์ AI นี่มันไม่ทำงานสักที ในเรื่องของการตั้งค่าสัตว์เลี้ยง ตั้งค่ารถยานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีการตั้งค่าเลยครับ แม้กระทั่งการจดจำตัวบุคคลเองก็ไม่ได้มีการเซฟใบหน้าอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ในหน้าการตั้งค่าคือไอ้ฟังก์ชัน AI เนี่ยมันบอกว่ามันเปิดใช้งานแล้วครับ แล้วก็นับเวลาถอยหลังตามระยะที่เราซื้อเอาไว้ก็คือเดือนหนึ่งสิ่งที่ผมกำลังคาดหวังอยู่ก็คือแล้วฟีเจอร์น่ะมันใช้ได้จริงหรือยัง ในเรื่องของการจดจำบุคคลเนี่ยโอเคเราไม่เจอการตั้งค่าไม่เป็นไร แต่ในเรื่องของการตรวจพบสุนัขแมว หรือแม้แต่เวลาเราจะจุดไฟอะไรสักอย่างหนึ่งหน้ากล้อง กล้องมันต้องเตือนนะว่าเอ้ยมีเปลวไฟเกิดขึ้นแล้ว เราก็เลยทำการทดสอบครับ จุดไฟหน้ากล้องแบบนี้ให้ดู โอ้โห ใครก็มองเห็นครับว่าไฟไหม้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่มองเห็นแต่ไกลครับว่าเนี่ยแหละคือเปลวไฟ โอ้โห จุดใส่กระดาษอันเล็กเอยอันใหญ่เอยตัวกล้องไม่เห็นแจ้งเตือนเปลวไฟเลย เอาเราอย่างนี้เราจะจ่ายตังค่า AI ไปทำไมครับ ตั้งเดือนละ100สรุปแล้วเปลวไฟใช้ไม่ได้อ่ะ อันถัดมาครับ ขอทดสอบหน่อยละกัน เอาน้องหมาครับแม่เด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตาม คนแก่ก็ตาม มองมาที่หมาตัวนี้ ยังไงก็เห็นว่ามันเป็นหมา ยังไงก็เห็นว่าเป็นสุนัขครับ แต่กล้องมองไม่เห็นครับ กล้องมันไม่เห็นแจ้งเตือนว่าพบสุนัขในตัวกล้องอันนี้เลย สรุปแล้ว Super AI ขอพูดอย่างหนึ่งครับ อย่าไปหลงกลจ่ายเขานะ ผมเองก็เสียเงินไปฟรีๆครับ ผมทำคลิปนี้ออกมาเตือนครับ ไอตัวฟังก์ชันนี้ใช้ไม่ได้ครับ อย่าเผลอไปจ่ายกันนะ เพราะว่ามันดึงเงินคืนไม่ได้นั่นเอง โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้คำสั่งอันถัดมาเป็นในเรื่องของความชาญฉลาดของตัวกล้องและที่จะเป็นบริการเสริมคุณต้องจ่ายตังค์เพิ่มแม่เรื่องนี้จริงๆควรไปพูดทีหลังนะ แต่ขอพูดไว้ตั้งแต่แรกให้ฟังแล้วกันนะครับ คือเรื่องของ Super AI Super AI ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ มาดูไปพร้อมๆกันครับ เรื่องแรกคือสามารถจดจำใบหน้าของมนุษย์ได้นะครับ จดจำเพื่ออะไร เมื่อไหร่ที่มีใบหน้านี้เดินเข้ามาในพื้นที่ตัวแอปก็จะเตือน เสมือนเป็นบุคคลอันตราย อันถัดมาครับ ผมยกตัวอย่างเฉพาะเรื่องดีๆแล้วกันนะครับ แจ้งเตือนไฟไหม้ สมมุติว่ากล้องตรวจจับได้ว่ามีเพลิงไฟ มีเปลวไฟอะไรอยู่ในกล้อง ก็จะมีการแจ้งเตือนที่ตัวแอป ถือว่าฉลาดมากครับ กล้องปัจจุบันนี้น้อยนักที่จะมีฟีเจอร์นี้ ถึงแม้จะต้องเสียตังก็ตาม แต่ยังไม่มีใครทำแข่งนะครับ อันถัดมาครับ จดจำยานพาหนะ เมื่อไรที่เราเห็นรถคันนี้สีนี้ อาจจะไม่ได้จำป้ายทะเบียนนะ แต่จำเป็นรถรูปร่างแบบนี้ สีนี้ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเข้ามาในพื้นที่ของเราแล้วอะไรประมาณนั้น ส่วน 2 อันสุดท้ายคล้ายๆกันครับ คือการจดจำสัตว์เลี้ยง แมวแถวบ้านคุณเนี่ยมันแอบมาขี้ในบ้านคุณ แล้วต้องการจะจับให้ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นแมวสีอะไร แมวตัวนี้เข้ามาในบ้านเรากี่ครั้งในแต่ละเดือน คุณใช้ฟีเจอร์จดจำสัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละในการป้อนข้อมูลเข้าไปว่าเราเนี่ยจะให้บันทึกเป็นภาพหมากับแมวที่เดินผ่านกล้องตัวนี้ เมื่อไหร่เดินผ่านก็จะมีการแจ้งเตือน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยฟีเจอร์ในการแจ้งเตือนโน่นนี่นั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวใครเดินผ่าน หรือแม้แต่กระทั่งมีการตรวจจับเรื่องของเสียง ใครมาพูดอะไรใกล้ๆกล้องอะไรเงี้ยก็จะมีการแจ้งเตือนแยกออกมาอยู่แล้ว พวกนั้นเป็นบริการฟรี แต่ทั้งหมดทั้งมวลพวกเนี้ย Super AI ตรงเนี้ยเสียตังค์และถามว่าเสียเท่าไหร่พามาดูราคากันครับ คุณจะเห็นว่าราคารายเดือนอยู่ที่ประมาณ 3 เหรียญก็ประมาณตีเป็นเงินไทยแบบคร่าวๆแบบหยาบๆ100ครับ ถ้าเป็นราคารายปีประมาณนะประมาณ 1,000 บาท ซึ่งฟีเจอร์เมื่อกี้คุณจะได้ใช้ทั้งหมดเลย ราคาตามนี้ แต่สิ่งที่ผมตกใจคือช่องทางในการจ่ายเงินครับ คุณจะเห็นว่ามีตั้งแต่ True Money พร้อม Pay ไทย QR Payment ส่วน PayPal กับ credit card ไม่แปลกมันมีอยู่แล้ว ถามว่าทำไมต้องตกใจ สรุปแล้วแอป iCam365 นั้นคนไทยทำใช่ไหม อันนี้เป็นแอปที่มีเจ้าของเป็นคนไทยใช่ไหม อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ และตัวกล้องเนี่ยที่มีชื่อยี่ห้อว่าเล่าไฟเหล่าไฟอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันเป็นของคนไทยใช่ไหม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าคุณจ่ายเงินง่ายขึ้นไง จ่ายผ่าน True Money ก็จบ ถ้าเป็นกล้องยี่ห้ออื่นทำไง ต้องไปจ่ายผ่าน PayPal คุณมีบัญชี PayPal หรอ ทุกวันนี้มันยังทะเลาะกันอยู่เลยว่าต้องไปยืนยันตัวตนอะไรน่าปวดหัว หรือจ่ายผ่าน credit card บางคนไม่มี credit card ก็น่าปวดหัว วิธีนี้ง่ายมากนะครับกับอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณจะต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ถ้าคุณอยากจะใช้งานนั่นก็คือ Cloud Storage ครับ Cloud Storage เนี่ยกล้องวงจรปิดแทบจะทุกยี่ห้อเขามีฟีเจอร์นี้ขายกันทั้งนั้นเลยครับ คือมันเป็นบริการที่ทำให้ไฟล์ของคุณอ่ะมันถูกป้องกันเอาไว้ ไม่ให้คนเนี่ยแอบถอด micro SD ของคุณไป ประมาณแบบว่ามางัดบ้านคุณ แล้วแถมยังเอา micro SD ไปด้วย หรือขโมยกล้องไปเลยอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นวิธีเดิมๆไฟล์ของคุณก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Cloud Storage ไว้ ไฟล์พวกนั้นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเขานะครับ ซึ่งเราจะต้องจ่ายตังค์เพื่อใช้บริการถามว่าจ่ายเงินเท่าไหร่ล่ะ ค่าบริการตรงนี้แยกจาก Super AI เมื่อกี้นะครับเขาไม่ได้รวมกันอ่ะมาดูราคากันครับสำหรับราคาที่เขาจะคิดเงินเรานะครับเขาแยกออกเป็นว่าบันทึกโดยที่ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวจะถูกเก็บไว้ในคลาวด์หรือบันทึกตลอดเวลา อันนี้แยกออกจากกันราคาก็จะต่างกันนะครับ เริ่มจากบันทึกตอนที่มีอะไรเคลื่อนไหวก่อน ดูย้อนหลังได้ 7 วัน ดูย้อนหลังได้ 30 วัน เลือกเอา ถ้าเอาแบบถูกหน่อยเอา 7 วันครับ รายเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 60 บาท คิดคร่าวๆ 60 บาทนะครับ ถ้าเป็นราคารายปีอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณสัก 600 ต่อปี คราวนี้เราเข้าไปดูภาพที่ได้กันดีกว่า ผมยกตัวอย่างเป็นกล้องตัวนี้ที่ผมหันมาในบริเวณที่ผมต้องการนะครับ สิ่งที่เราสั่งการได้มีอะไรบ้าง คำสั่ง Full HD กับคำสั่ง HD ธรรมดา คุณจะเห็นว่ามี 2 คำสั่งแค่นี้นะครับ ปรับอะไรไม่ได้แล้ว แต่จากที่ผมนะครับได้ดูรายละเอียดที่ได้ หรือว่าภาพที่มัน output ออกมาในตัวแอป รวมถึงไฟล์ที่บันทึกลงไปใน micro SD card เนี่ย ผมว่านะความละเอียดมันอะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง เหมือนที่เขาเขียนไว้ในด้านล่างของ Lazada เขาเขียนแค่ 2 แต่หน้าปกเขียน 4 กล่องเขียน 5 อันนี้เรียกว่าไม่น่าเชื่อถือแล้ว ในเรื่องของ frame rate ก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณสัก 10 กว่าเฟรมต่อวินาทีนะครับ ประมาณ 14 15 16 ประมาณนี้มันจะมีตัวเลขบอกที่ด้านบนด้วยนะ ความง่ายของแอปนี้ครับ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับว่ามันง่ายตรงไหน มันง่ายตรงดูย้อนหลังครับ เวลาเราจะดูย้อนหลังเรากดรูปม้วนฟิล์ม แล้วเราสามารถเลื่อนดูตามเวลาที่เราต้องการได้เลย คุณเห็นแถบสีส้มสีฟ้าไหม แถบสีส้มสีฟ้าเนี่ยมันมีความหมายครับ เมื่อไหร่ที่เป็นแถบสีส้มเนี่ยคือมันตรวจจับว่าตรงนั้นเนี่ยมีเสียง มีเสียงนก มีเสียงคนพูด มีเสียงรถผ่านอะไรว่าไป จะเป็นแถบสีส้ม อ่ะคราวนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างของแถบสีฟ้าบ้างดีกว่านะครับ ถ้าเป็นฟ้าเฉยๆ หน้าตามันจะประมาณนี้ ก็คือไม่ได้มีอะไรขยับครับ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นแถบสีส้มเนี่ยให้คุณสังเกตได้เลยว่ามันจะต้องมีอะไรผ่านกล้องแน่นอน ยกตัวอย่างมีรถขับผ่าน มีอะไรสักอย่างคนเดินผ่านหรืออะไรเงี้ยเวลาเขาคุยกันอะไรเงี้ยมันก็จะตรวจจับเสียงพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูย้อนหลังอ่ะผมรู้สึกว่ารูปแบบแบบนี้น่าชื่นชมครับคนอื่นไม่ค่อยทำกันผมขอชมเลยว่าแอปตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากเวลาผมจะดูไฟล์ย้อนหลังนะครับและต้องการที่จะหาว่าเอ้ยมันมีความผิดปกติอะไรตอนตีหนึ่งมีความผิดปกติอะไรตอนตีสองเราเลื่อนไปหาได้เลยทันทีและความเจ๋งของมันคือเวลาเลื่อนไปปุ๊บภาพมันโหลดทันทีครับ ภาพมันตามมือตลอดเวลาครับไม่เกิดอาการแบบหมุนหมุนโหลดโหลดหรือต้องรอเลยซึ่งแน่นอนครับว่าอะไรผมผ่านไอ้พวกแอปเนี้ยมาหมดแล้ววิธีเดิมๆที่เขาใช้กันเนี่ยผมว่าโบราณสุดคือของแอปไอเนี่ย T3 เอย Smart Life เอยของ OCam กับ iPhone เนี่ยเป็นโบราณมากเลยนะครับส่วนสมัยใหม่เนี่ยที่ผมชื่นชมคือของ Tapo กับของ EasyWith แล้วก็ iCam365 ประมาณนี้นะผมว่าถ้าใครจะทำแอปเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดศึกษางานแอปคู่แข่งนิดนึงผมรู้สึกว่าวิธีประมาณนี้มันรวดเร็วกว่าคุณสามารถรู้เหตุการณ์ของคืนนั้นๆได้ภายในระยะเวลาไม่นานคุณสงสัยตรงไหนคุณเลื่อนไปดูได้ทันทีแล้วมันมีการทำสัญลักษณ์บอกว่าตรงนั้นมีอะไรน่าสงสัยก็แค่นั้นเองนะครับสำหรับของยี่ห้ออื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบว่าอ่ะมีหมาขยับแต่มีการแจ้งเตือนว่ามีอะไรขยับแต่ไม่ขึ้นรูปภาพตัวอย่างอะไรประมาณนี้ซึ่งก็เอาเป็นว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกกว่าคนอื่นแล้วก็ใช้ง่ายสะดวกกว่าคนอื่นประมาณนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อ Cloud Storage ไว้นะครับไฟล์ก็จะถูกบันทึกอยู่ในแถบตรงกลางสำหรับการดูสดนะครับสามารถกดมาที่แถบ Play อันแรกสุดได้นะครับสมมุติว่าอ่ะจะไปดูกล้องสดๆหน้าบ้านทำอะไรได้บ้างเราสามารถกดถ่ายวิดีโอได้กดถ่ายรูปได้นะครับและที่สำคัญคือเราสามารถกดเปิดไมโครโฟนคุยกับปลายสายได้ด้วยการตั้งค่าในที่นี้ทำอะไรได้บ้างบันทึกเสียงด้วยไหมเราอยากจะบันทึกไว้ไหมล่ะมันส่วนตัวไหมถ้าเราคิดว่าบันทึกเสียงไว้ก็ดีอ่ะก็เปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับหรือแม้แต่การตั้งค่าการบันทึกวิดีโอจะให้ถ่ายตลอดหรือถ่ายเฉพาะมีคนขยับอันนี้ก็แล้วแต่สำหรับอันถัดมาครับที่สำคัญมากเลยนั่นก็คือโหมดแสงสว่างและการมองเห็นตอนกลางคืนแถบที่เขียนว่าโคมไฟสีขาวเนี่ยตอนนี้ผมได้ทำการปิดโคมไฟสีขาวไว้คุณจะเห็นว่านี่อะไรมันเป็นกล้องโคมไฟเป็นกล้องหลอดไฟแต่มันไม่ได้ส่องสว่างออกมาเลยเพราะว่าการที่ผมจะเปิดคำสั่งนี้ได้เนี่ยมันจะแสบตาคนอื่นไหมล่ะหรือว่ามันจะไปกระทบกับอันอื่นที่เราไม่ต้องการให้มันฉายไปอะไรประมาณนี้เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะเป็นการส่องแสงไปข้างหน้าไม่เหมือนกับโคมไฟจริงๆไม่เหมือนกับหลอดไฟจริงๆที่จะส่องแสงรอบตัวของมันเองผมอธิบายอย่างนี้ครับโคมไฟในแต่ละบ้านผมเชื่อว่างานดีไซน์ไม่เหมือนกันใครที่ใช้โคมไฟหน้าตาคล้ายๆกับสิ่งที่เห็นในภาพนี้คุณจะเจอปัญหาว่าอะไรครับคือไอตัวขั้ว E27 เนี่ยหรือว่าขั้วหลอดไฟมันอยู่ลึกจนเกินไปพอมันอยู่ลึกจนเกินไปปุ๊บตัวกล้องเนี่ยมันก็จะแหงนมาดูอะไรที่สูงกว่า บริเวณกลางภาพไม่ได้เพราะว่าถ่ายไปปุ๊บหน้ากล้องก็จะไปติดตรงขอบโคมไฟเป๊ะๆและมันจะส่งผลทำให้เวลาคุณเปิดคำสั่งไอ้โคมไฟสีขาวเนี่ยที่มันจะติดตลอดเวลาเนี่ยแบบนี้ มันก็จะไปทำให้แสงเนี่ยกระทบกับไอตัวโคมไฟของมันเองทำให้ถ่ายออกมาแล้วเป็นภาพฝ้าๆซึ่งมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับคุณก็จะต้องปิดไอ้คำสั่งนี้ไว้ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูงานดีไซน์อีกอันนึงซึ่งเป็นโคมไฟแบบ modern เป็นโคมไฟตกแต่งที่อยู่ในภาพนี้คุณจะเห็นว่าโคมไฟแบบนี้ไอตัวขั้วมันจะไม่ลึกเท่ากับอันเมื่อกี้นะครับเป็นโคมไฟที่สวยดีแล้วก็มีขายตามร้านทั่วไปถ้าโคมไฟคุณหน้าตาคล้ายๆแบบนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถติดตั้งกล้องตัวนี้ได้และก็สามารถแหงนมุมกล้องให้เห็นไอตัวคานบ้านตัวหลังคาบ้านได้นะครับก็ดูวิธีการติดตั้งไว้นิดนึงนะเอาเป็นว่าประมาณนี้ภาพที่คุณได้นะครับในกรณีที่คุณไม่ได้เปิดแสงสีขาวเนี่ยมันจะมืดไหมมันจะดูรู้เรื่องไหมตัวกล้องอย่างที่บอกมี IR มีอินฟราเรดในตัวระยะการมองเห็นอยู่ประมาณสัก10 เมตรถึงประมาณ15 เมตรซึ่งผมไม่สามารถเอาภาพบางภาพมาให้คุณดูได้เพราะว่ากล้องตัวนี้ผมติดเพื่อใช้จับแมว <laughs> แล้วมันไปส่องหาบ้านคนอื่นเพราะฉะนั้นผมจะมีตัวอย่างภาพที่แบบว่าคร่าวๆประมาณนี้ว่าตอนกลางคืนมันมองเห็นเหมือนกันถึงแม้ว่ารอบบ้านจะแสงน้อยแต่สิ่งที่เราเห็นในภาพเรามองเห็นครับว่าไอ้เงามืดๆตรงนั้นน่ะมันมีอะไรตะคุ่มตะคุ่มขยับอยู่แน่นอนว่าถ้ามันขยับอยู่เราลองดูสักพักหนึ่งอ๋ออีเมลตัวที่เราเล็งไว้นั่นเองเอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้ตอนกลางคืนดูรู้เรื่องตอนกลางวันคราวนี้สิ่งที่อยากจะเล่าเป็นลำดับถัดมานั่นก็คือเรื่องของมุมมองของตัวกล้องเรื่องนี้ครับขอติเลยติแบบติจริงๆถ้าอยากจะได้ความคิดเห็นไปพัฒนา product ตัวหน้าของ iCam365 คุณฟังตรงนี้ดีๆครับมุมมองที่ได้จากตัวกล้องเนี่ยมันแคบจนเกินไป แน่นอนครับผมผ่านกล้องวงจรปิดมาหลายรุ่นแล้วกล้องวงจรปิดทุกรุ่นเขาขายภาพกว้างกันทั้งนั้นเลยนะคือภาพมันจะต้องแบบกว้างๆเห็นมุมแบบชัดๆเจนๆเห็นยันขอบบ้านไปขอบบ้านจากเสาไปเสาแต่ภาพที่ได้จากกล้องโคมไฟตัวนี้นั้นมันแคบมากเลยมันเหมือนมันซูมไปนิดนึงซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นรายละเอียดได้น้อยมากเลยแทนที่เราจะเห็นทั้งสวนกลายเป็นว่ามันเห็นแค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นภาพที่คุณได้เนี่ยมันเลยดูแคบๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะเทียบจากกล้องที่ติดตั้งในบริเวณใกล้กันคุณจะเห็นได้ว่ามุมมองนั้นต่างกันราวฟ้ากับนรกไปเลยไม่ได้แค่เหวครับฟ้ากับนรกไปเลยครับเพราะฉะนั้นมุมมองมันเป็นแบบนี้ใครอยากได้คุณจะได้ภาพแบบนี้เนาะคราวนี้ครับในเรื่องของตั้งค่าการตรวจจับก็ตั้งได้นะว่าจะให้ตรวจจับเฉพาะภาพอย่างเดียวไหมมีคนเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็จะถ่ายเฉพาะอันนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดคำสั่งตรวจจับภาพและเสียงมันก็จะเป็นแถบฟ้ากับส้มแบบที่ผมได้เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้เราตั้งค่าเซนซิทีฟได้นะว่ามีคนเดินผ่านเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ไกลมากๆซีเรียสไหมต้องมาอยู่ใกล้ๆกล้องไหมถึงจะถ่ายเราตั้งเป็นระดับสูงไว้ตลอดเวลาครับเพราะว่าเราตั้งใจจะตรวจจับแมวแมวมันตัวเล็กเพราะฉะนั้นปรับไว้ระดับสูงสุดแบบนี้ไว้ยังไงคุณก็เจอแน่ว่าแมวมันเดินผ่านตอนกี่โมงเอาเป็นว่าหลักๆรวมๆแล้วนะครับผมว่ามันมีประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมไปเก็บข้อมูลมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอาไปติดตั้งกับโคมลึกหรือโคมตื้นๆนะครับภาพที่ผมเอามาให้คุณดูเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจได้ดีเลย หลักๆของมันคือโคมไฟของคุณนั้นเหมาะกับการใช้กล้องหลอดไฟแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณใช้ไอ้โคมไฟที่เป็นลักษณะแบบว่าเจาะเข้าไปในฝ้าแบบบ้านสมัยก่อนๆที่ชอบทำกันน่ะ ผมว่าโคมแบบนั้นมันลึกจนเกินไป มุมมองมันก็ยิ่งแคบเข้าไปอีก หมุนไปทางไหนก็ติดโคมของมันเอง เพราะฉะนั้นดูในเรื่องตรงนี้ดีๆนิดหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ว่าตอนนี้เองเนี่ยร้านค้าของเขาเขาจัดเป็นแพ็คคู่เอาไว้นะครับ ก็คือออเดอร์1ออเดอร์จะได้กล้อง 2 ตัว ราคาต่อชุดอยู่ที่ 760 บาทนะได้ 2 ตัว แต่ถ้าคิดราคาต่อตัวจะอยู่ที่ 380 บาท ซึ่งราคามันก็โอเคไม่แพงจนเกินไป ไม่ได้ถูกจนน่าเกลียดถูกจนแบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งราคาระดับนี้กับภาพที่ได้ผมรู้สึกว่าโอเคและแอปก็ใช้ง่ายด้วย และแอปน่าชื่นชมด้วย เพราะฉะนั้นคุ้มกับเงินมากๆ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเพิ่มที่เป็นแบบไอตัว micro SD card เนี่ย ตัวร้านเขาก็มีแพ็กเกจเสริมเข้าไปด้วยก็จ่ายเงินเพิ่มไปนิดหน่อยนะครับ ใครที่มีคำถามส่วนใดอยากจะถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่ามันทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาอัปเดตในคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เมื่อมี ของที่เป็น smart home ประมาณนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ